คุณเคยสงสัยไหม ว่าแค่ของกินขี้เกียจอาจซ่อนความลับอันน่าสะพรึงไว้ เริ่มขายที่ร้านสะดวกซื้อในนิวยอร์ก ชาวอเมริกันหัวเราะเยาะแกงกะหรี่ไทย แต่คุณจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น กลิ่นเครื่องเทศไทยลอยฟุ้ง เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงกรีดร้อง และหมอกดำลึกลับ ดึงทุกคนเข้าสู่มิติที่ไม่มีใครเคยเห็น คุณจะทำอย่างไร ถ้าเพียงแค่ชิมแกงกะหรี่หนึ่งคำ สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล คลิกดูวิดีโอนี้ เพื่อสัมผัสประสบการณ์สุดระทึก และรู้ความลับของแกงกะหรี่ไทยที่ไม่มีใครเคยบอกเริ่มขายที่ร้านสะดวกซื้อในนิวยอร์ก แค่นี้ก็แค่ของกินขี้เกียจ ชาวอเมริกันหัวเราะเยาะแกงกะหรี่ไทย วันนั้นอากาศหนาวเหน็บ ลมพัดแรงจนใบไม้ปลิวเป็นสาย ฉันยืนอยู่หน้าชั้นวางของ มือสั่นเล็กน้อยกับกล่องแกงกะหรี่ที่ยังร้อนชา กลิ่นเครื่องเทศไทยลอยฟุ้ง ผสมกับกลิ่นข้าวสุกใหม่ ทำให้จมูกฉันเต้นแรง ชาวอเมริกันที่เดินผ่านหน้าร้านมองมาที่ฉันด้วยสายตาแปลกๆ บางคนหัวเราะเยาะ บางคนทำหน้ากลัวเหมือนเห็นอะไรผิดปกติ ฉันพยายามยิ้ม แต่หัวใจเต้นรัว เสียงหัวเราะของพวกเขาดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนสะท้อนกลับมาจากทุกมุมของร้าน ฉันเปิดกล่องแกงกะหรี่ ไอร้อนลอยขึ้นมาปกคลุมหน้าฉัน กลิ่นเข้มข้นร้อนแรงจนทำให้ตาฉันคัน แต่พวกเขากลับหัวเราะยิ่งกว่าเดิม มันเหม็น ใครจะกินของแบบนี้ เสียงหัวเราะเริ่มกลายเป็นเสียงแปลกๆ เหมือนมีใครกำลังกระซิบข้างหูฉัน ฉันสะดุ้ง หันไปมองรอบตัว แต่ไม่มีใครยืนใกล้ ทุกคนยังยืนอยู่ตรงนั้น แต่สายตาของพวกเขาเริ่มว่างเปล่า เหมือนกับว่าฉันกำลังมองเข้าไปในความว่าง มือของฉันสั่นแรงขึ้น กล่องแกงกะหรี่หลุดจากมือ ตกลงพื้น เสียงกล่องกระแทกกับกระเบื้องก้องไปทั่วร้าน ทุกเสียงหยุดชะงัก เหมือนเวลาถูกหยุด แล้ว บางอย่างในกลิ่นแกงกะหรี่เปลี่ยนไป ไม่ใช่เพียงเครื่องเทศ แต่มีความเย็นเยียบแทรกเข้ามา มันไหลเข้ากลางอก ทำให้หัวใจฉันหยุดเต้นชั่วขณะ สายตาของฉันจับกับเงาในกระจก เงาที่ไม่ใช่เงาตัวฉัน แต่เป็นเงาใครบางคน ที่ยืนอยู่หลังฉัน รอยยิ้มเย็นเยือกปรากฏบนหน้าของมัน ฉันหันไปเต็มตัว แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แค่เสียงหัวเราะของพวกเขาที่กลับมาดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ฟังเหมือนเสียงจากข้างในหัวฉันเอง และในขณะนั้น แกงกะหรี่ไทยร้อนๆกลับมีกลิ่นที่ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อน กลิ่นที่เหมือนเตือนฉันว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวในร้านนี้ ฉันยืนนิ่งอยู่กลางร้าน หัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังถูกคีมบีบ สายตายังคงจับกับเงาที่ไม่ใช่เงาตัวฉัน รอยยิ้มเย็นเยือกนั้นยังคงจ้องมองมาจากกระจก ฉันกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก แต่เสียงหัวเราะจากพวกชาวอเมริกันรอบๆเริ่มแผ่วลง เปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมีใครเอามือแตะข้างหูฉัน ทุกอย่างรอบตัวเริ่มเปลี่ยน ไฟในร้านสว่างพร่าพร่า แสงไฟบางดวงดับวูบไป เงาต่างๆบนพื้นเหมือนเริ่มขยับเอง ฉันก้าวถอยหลัง เท้าสะดุดกับกล่องแกงกะหรี่ที่ตกอยู่บนพื้น มันสั่นเบาๆ เหมือนมีชีวิต ฉันหยิบมันขึ้นมา ไอร้อนลอยขึ้นมาปะทะหน้าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้กลิ่นไม่ใช่เพียงเครื่องเทศ มันเข้มข้นจนทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งแทรกเข้าไปในสมอง ภาพต่างๆเริ่มปรากฏขึ้น ฉันเห็นร้านสะดวกซื้อเปลี่ยนไป จากร้านธรรมดากลายเป็นสถานที่รกมืดมิด เพดานร้าวเป็นรอยยาว ผนังเริ่มมีคราบสีดำไหลซึมลงมา และจากมุมหนึ่งของร้าน เสียงหัวเราะที่เคยเยาะเย้ยเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้อง ดังขึ้นในหูของฉัน ฉันสะดุ้ง หันไปมอง แต่ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนเสียงนั้นมาจากทุกที่และไม่มีที่ใด ฉันเดินช้าๆ พยายามหาทางออก แต่ทุกก้าวที่ฉันเดิน ทางเดินกลับยาวขึ้น เหมือนร้านสะดวกซื้อขยายตัวออกไป ฉันวางของสูงขึ้นจนชิดเพดาน สินค้าเริ่มเคลื่อนไหวเอง กระป๋องและกล่องแกงกะหรี่หมุนตัวรอบๆ เหมือนพวกมันมีชีวิต ฉันพยายามหายใจ แต่กลิ่นแกงกะหรี่ร้อนแรงนั้นแทรกซึมทุกอย่าง เข้ามาในปอด และเริ่มทำให้ฉันเห็นภาพอีกครั้ง ภาพของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวดำสนิท ยืนอยู่ตรงมุมมืดของร้าน เธอมองมาที่ฉัน ตาของเธอว่างเปล่า ร่างกายเธอสั่นเบาๆ เหมือนกำลังพยายามสื่อสารอะไรบางอย่าง ฉันก้าวเข้าไปใกล้ เธอยกมือขึ้น แล้วชี้ไปที่กล่องแกงกะหรี่ในมือฉัน ฉันมองตาม เห็นตัวหนังสือบนกล่องเริ่มเปลี่ยน จากภาษาอังกฤษและภาษาไทย กลายเป็นตัวอักษรประหลาด หมุนวนไปมา เหมือนกำลังสะกดจิตฉัน จู่ๆ เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้นรอบตัวฉัน ฉันหมุนตัว แต่ไม่มีใครยืนตรงนั้น ทุกอย่างเงียบสนิท เพียงแต่กล่องแกงกะหรี่ในมือฉันยังสั่นไม่หยุด และไอร้อนลอยขึ้น ไม่ใช่ไอร้อนธรรมดา แต่เหมือนไอร้อนจากโลกอื่น มันทำให้ผิวหนังของฉันลุกเป็นไฟ ฉันโยนกล่องลงพื้น มันกระแทกและแตกออก น้ำแกงกระเด็นไปทั่วพื้น แต่แทนที่จะเป็นน้ำข้าวและเครื่องเทศ มันกลับกลายเป็นหมอกสีดำขุ่น คลุ้งขึ้นในอากาศ ฉันสำลัก ตาพร่ามัว และเสียงกระซิบในหัวฉันดังชัดเจนขึ้น เธอไม่ควรนำแกงกะหรี่นี้มา ฉันสะดุ้ง หมอกดำล้อมรอบตัวฉัน ฉันก้าวถอยหลัง และสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างเย็นเฉียบแต่หลังคอ เหมือนมือใครบางคนที่ไม่มีตัวตน ฉันตะโกน แต่เสียงของฉันกลายเป็นเสียงแผ่วเบา เหมือนอยู่ไกลออกไปหลายเมตร เด็กผู้หญิงคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ แต่ร่างเธอกลายเป็นหมอกดำ แล้วทุกอย่างเริ่มหมุนรอบฉัน ร้านสะดวกซื้อเดิมกลายเป็นทางเดินมืดยาวไม่มีที่สิ้นสุด ฉันวิ่ง เท้าแทบไม่สัมผัสพื้น แต่ไม่ว่าจะวิ่งเร็วแค่ไหน ฉันก็ยังอยู่ในร้านเดิม เพียงแต่ทุกอย่างเปลี่ยนไป เสียงหัวเราะของชาวอเมริกันเริ่มดังอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงหัวเราะแบบเดิม เป็นเสียงแหลมสูง บิดเบี้ยว และผสมกับเสียงกรีดร้อง เหมือนพวกเขากำลังทรมาน ฉันรู้สึกถึงความกลัวลึกๆ กลัวจนขาสั่น และแล้ว ฉันมองเห็นเงาหนึ่งที่เคลื่อนตัวเร็วมาก มันกระโจนเข้ามาหาฉัน ฉันหมุนตัว แต่มันหายไป แทนที่มันปรากฏในกระจกด้านหลังฉัน ฉันหันกลับไป เห็นร่างสูงชี้มาที่ฉัน ตาของมันดำสนิท ไม่สะท้อนแสงใดๆ ฉันถอยหลัง มือสัมผัสชั้นวางของ ชั้นวางนั้นสั่นราวกับมีชีวิต ฉันได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง ไม่ควรเอาเข้ามา หมอกดำล้อมรอบฉันแน่นขึ้น ฉันพยายามหายใจ แต่กลิ่นแกงกะหรี่ร้อนแรงยังแทรกเข้ามา ทำให้ฉันเห็นภาพซ้อนอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นภาพของร้านสะดวกซื้อที่ฉันเคยอยู่ แต่รอบตัวเต็มไปด้วยร่างคนที่ถูกกลืนไปในหมอกดำ ตาของพวกเขาว่างเปล่า รอยยิ้มเย็นเยือกค้างอยู่บนใบหน้า ฉันกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงไม่ดัง เพียงแค่สะท้อนกลับในหัวฉัน หมอกดำเริ่มกดตัวฉันลงกับพื้น เหมือนกำลังดึงฉันเข้าไป ฉันพยายามดิ้น แต่ร่างกายหนักเกินไป ทุกอย่างรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว จู่ๆ เสียงหัวเราะหยุดชะงัก หมอกดำเริ่มกระจายออก และฉันพบตัวเองนอนอยู่กลางร้านสะดวกซื้อ กล่องแกงกะหรี่ที่แตกอยู่ข้างตัว และชาวอเมริกันรอบๆกลับมาหัวเราะเยาะเหมือนเดิม ไม่มีอะไรผิดปกติ ฉันลุกขึ้น มือยังสั่น หัวใจยังเต้นแรง แต่ทุกอย่างกลับมาปกติ เหมือนเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเพียงฝัน แต่กลิ่นแกงกะหรี่ยังคงอยู่ในอากาศ และรอยยิ้มเย็นเยียบในกระจกยังคงคอยเตือนฉัน ฉันมองไปรอบๆ พวกเขายังหัวเราะเยาะ แค่นี้ก็แค่ของกินขี้เกียจ แต่ฉันรู้แล้วว่ากล่องแกงกะหรี่ที่ฉันถือ ไม่ใช่ของกินธรรมดาอีกต่อไป ฉันยืนอยู่กลางร้านสะดวกซื้อ ใจยังเต้นแรงไม่หยุด กล่องแกงกะหรี่ที่ตกแตกยังอยู่ข้างตัว แต่ครั้งนี้ฉันรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังมองฉันจากทุกมุม สายตานั้นไม่ใช่มนุษย์ ฉันหันซ้ายขวา พยายามเรียกความมั่นใจ แต่ร้านกลับเปลี่ยนไป ชั้นวางสูงขึ้นจนชิดเพดาน แสงไฟบางดวงกระพริบอย่างผิดปกติ และทุกเสียงรอบตัวค่อยๆแผ่วลง เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นในอกฉัน กลิ่นแกงกะหรี่ร้อนแรงลอยขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ใช่กลิ่นเครื่องเทศธรรมดา แต่มีความหวานขมปนมาด้วย ทำให้ฉันเวียนหัว ภาพซ้อนปรากฏขึ้นในสายตา ฉันเห็นตัวเองกำลังเดินเข้าไปในร้าน แต่ตัวฉันอีกคนไม่เคยอยู่ที่นี่ เหมือนมีมิติอื่นแทรกเข้ามา ฉันพยายามก้าวไปยังประตู แต่เท้าเหมือนติดอยู่กับพื้น ทุกก้าวช่างยากเย็น รอบตัวเริ่มมีเสียงกระซิบแผ่วๆ อย่าเปิดมัน ฉันสะดุ้ง แต่เสียงนั้นชัดเจนในหัวฉัน เหมือนมีใครกระซิบอยู่ใกล้ๆ จากมุมหนึ่งของร้าน ฉันเห็นเงาเด็กผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง ผมยาวดำสนิท ยืนเฉยๆมองฉัน ตาของเธอว่างเปล่า รอยยิ้มบางๆปรากฏบนหน้า ฉันรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ และทันใดนั้น ร้านสะดวกซื้อทั้งร้านสั่นไหว ชั้นวางของเริ่มล้ม สินค้าไหลลงพื้นเป็นน้ำเสียงกระแทก หมอกดำพุ่งขึ้นจากพื้น ครอบคลุมรอบตัวฉัน ฉันก้าวถอยหลังแต่ล้มลง มือไปสัมผัสกล่องแกงกะหรี่ที่ตกแตก หมอกดำเข้าปกคลุมกล่อง และภาพหลอนปรากฏขึ้นอีกครั้ง ฉันเห็นร่างของคนที่เคยหัวเราะเยาะฉัน แต่ร่างนั้นกลายเป็นเงาดำลอยกลางอากาศ ตาของพวกเขาเป็นว่าง รอยยิ้มเย็นเยือกเหมือนกรีดลงหัวใจ ฉันพยายามกรีดร้อง แต่เสียงของฉันเบาจนเหมือนอยู่ไกลหลายเมตร กลิ่นแกงกะหรี่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ฉันสัมผัสได้ถึงไอร้อนที่กัดลึกเข้าไปในอก เหมือนมันกำลังพยายามสื่อสาร สื่อสารบางสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจ แต่หัวใจฉันรู้สึกถึงความหวาดกลัวลึกๆ เหมือนจะถูกดึงลงไปในโลกอีกมิติหนึ่ง เด็กผู้หญิงยกมือขึ้น และชี้ไปที่กล่องแกงกะหรี่ ร่างของเธอค่อยๆละลายเป็นหมอกดำ และหมอกเริ่มคลุ้งเข้ามา ฉันพยายามลุกขึ้น แต่หมอกหนักเกินไป ดึงร่างฉันลงกับพื้น เสียงหัวเราะและเสียงกรีดร้องผสมกัน ดังก้องอยู่รอบหัว ฉันกรีดร้องสุดเสียง และทันใดนั้น ทุกอย่างหยุดชะงัก หมอกดำหายไป ร้านสะดวกซื้อกลับมาเหมือนเดิม ชาวอเมริกันยังยืนหัวเราะเยาะ กล่องแกงกะหรี่แตกกระจัดกระจายอยู่บนพื้น แต่หัวใจฉันรู้สึกไม่เหมือนเดิม กลิ่นแกงกะหรี่ยังคงอยู่ และรอยยิ้มเย็นเยียบในกระจกยังจ้องมองฉัน เหมือนกำลังเตือนฉัน บางสิ่งที่อยู่ในแกงกะหรี่นี้ ไม่ใช่ของกินธรรมดาอีกต่อไป ฉันหยิบกล่องที่เหลืออยู่อีกใบ สัมผัสมันเบาๆ และทันใดนั้น กล่องสั่นแรง เหมือนมีชีวิต และฉันได้ยินเสียงกระซิบชัดเจน เธอไม่ควรเอามันออกมา ฉันสะดุ้ง และหมอกดำเริ่มคลุ้งขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้หนาแน่นยิ่งกว่าเดิม ฉันพยายามวิ่งไปประตู แต่ร่างกายไม่สามารถขยับได้ เหมือนถูกดูดเข้าไปในกล่องแกงกะหรี่ รอบตัวฉันเริ่มหมุน เสียงหัวเราะเปลี่ยนเป็นเสียงแหลมสูงทรมาน ฉันเห็นภาพของผู้คนที่ถูกกลืนไปในหมอกดำ พวกเขาเหมือนถูกตรึงอยู่ ตาของทุกคนว่างเปล่า รอยยิ้มเย็นยะเยือกยังคงค้างบนใบหน้า เด็กผู้หญิงปรากฏอีกครั้ง เธอยื่นมือมาหาฉัน และพูดเสียงแผ่ว ถ้าเธอเปิดมัน เธอจะไม่กลับมาเหมือนเดิม ฉันพยายามดึงมือออก แต่มือฉันติดกับกล่อง หมอกดำเข้าครอบร่างฉัน และฉันรู้สึกเหมือนตกลงไปในความมืดนิรันดร์ ทันใดนั้น ฉันสะดุ้งตื่น อยู่บนพื้นร้านสะดวกซื้อ กล่องแกงกะหรี่แตกอยู่ข้างตัว ชาวอเมริกันยังหัวเราะเยาะ ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ฉันรู้แล้วว่า ไม่ใช่แค่ของกินขี้เกียจ แต่เป็นสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ ฉันยืนอยู่ตรงกลางร้านสะดวกซื้อ หัวใจยังเต้นแรง ร่างกายสั่นเทา แม้ทุกอย่างรอบตัวเหมือนปกติ แต่ฉันรู้สึกได้ทันทีว่ามีบางสิ่งผิดปกติ กล่องแกงกะหรี่ที่ตกแตกบนพื้นยังมีไอร้อนลอยขึ้น แต่กลิ่นคราวนี้ไม่ใช่กลิ่นเครื่องเทศ มันเหมือนผสมกลิ่นโลหิตกับความหวานขม ทำให้ฉันสำลักและเวียนหัว ภาพในร้านเริ่มบิดเบี้ยว ชั้นวางสูงขึ้นจนชนเพดาน เพดานเริ่มราว และมีรอยคราบดำซึมลงมา ฉันก้าวถอยหลัง เท้าแตะกระเบื้องเย็นเฉียบ แต่พื้นเหมือนยืดออก ทุกก้าวที่ฉันเดินทำให้ทางเดินยาวขึ้น เหมือนฉันติดอยู่ในห้วงมิติอีกโลกหนึ่ง จากมุมมืดของร้าน ฉันเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง เธอยืนเฉยๆ ผมยาวดำสนิทปลิวไหวตามลม ดวงตาเธอว่างเปล่า รอยยิ้มเย็นยะเยือกยังคงปรากฏ ฉันพยายามขยับเข้าใกล้ แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง เหมือนฉันถูกตรึงอยู่กับพื้น หมอกดำเริ่มเข้ามาครอบรอบตัวฉัน หนาแน่นยิ่งกว่าเดิม ฉันพยายามหายใจ แต่ไอร้อนจากแกงกะหรี่ผสมหมอกดำเข้ามาในปอดจนฉันสำลัก ภาพซ้อนปรากฏขึ้นในหัว ฉันเห็นผู้คนในร้านสะดวกซื้อ แต่ใบหน้าของพวกเขาเป็นว่าง รอยยิ้มเย็นเยือกค้างอยู่บนหน้าของทุกคน เด็กผู้หญิงยกมือชี้ไปที่กล่องแกงกะหรี่ในมือฉัน ฉันพยายามดึงมือออก แต่มันติดแน่นกับกล่อง หมอกดำเริ่มกดตัวฉันลงกับพื้น เสียงหัวเราะของชาวอเมริกันที่เคยเยาะเย้ยกลับกลายเป็นเสียงแหลมสูง ทรมานราวกับแกะสลักหัวใจฉัน ฉันพยายามกรีดร้อง แต่เสียงออกมาเบาจนแทบไม่ได้ยิน หมอกเริ่มบีบคอ ร่างกายฉันเย็นเฉียบ เหมือนถูกดึงเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง รอบตัวเริ่มหมุน ฉันเห็นเงาของคนที่เคยหัวเราะเยาะฉัน แต่ตอนนี้ร่างพวกเขากลายเป็นเงาดำ ตาของพวกเขาว่างเปล่า เหมือนถูกกลืนไปในหมอก ฉันพยายามลุกขึ้น แต่หมอกดำหนาแน่น ดึงฉันลงพื้นอีกครั้ง ฉันรู้สึกเหมือนร่างกายแยกจากจิตใจ เหมือนจิตฉันล่องลอยอยู่เหนือร้าน มองลงมาเห็นตัวเองนอนอยู่กับพื้น ชาวอเมริกันยังหัวเราะเยาะ แต่หัวใจฉันรู้แล้วว่า พวกเขาไม่ได้หัวเราะอย่างสนุกสนานเหมือนเดิม เด็กผู้หญิงปรากฏต่อหน้าฉันอีกครั้ง เธอยื่นมือเข้ามาหาฉัน และพูดเสียงแผ่ว ถ้าเธอเปิดมัน เธอจะไม่กลับมาเหมือนเดิม หมอกดำพุ่งเข้าปกคลุมตัวฉัน ฉันรู้สึกเหมือนตกลงไปในความมืดนิรันดร์ และทันใดนั้น ฉันเห็นภาพของร้านสะดวกซื้อที่แตกต่างออกไป ผู้คนเต็มไปด้วยความหวาดกลัว สายตาของพวกเขาว่างเปล่า รอยยิ้มเย็นเยือกค้างอยู่บนใบหน้า เสียงหัวเราะและเสียงกรีดร้องผสมกัน ดังก้องอยู่รอบหัว ฉันพยายามก้าวถอยหลัง แต่เท้าติดกับพื้น หมอกดำบีบแน่น ฉันเริ่มรู้สึกถึงความเจ็บปวดในร่างกาย เหมือนถูกดูดพลังชีวิตออกไป และภาพซ้อนปรากฏในหัวฉันอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นภาพของตัวฉันเอง แต่ร่างนั้นถูกกลืนเข้าไปในหมอกดำ ตาของมันว่างเปล่า รอยยิ้มเย็นเยือกปรากฏบนใบหน้า เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เธอไม่ควรเอามันออกมา ฉันพยายามหลับตา พยายามตะโกนออกไป แต่เสียงไม่ดัง หมอกดำเริ่มเข้าครอบรอบจนแน่น ฉันรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในกล่องแกงกะหรี่ กล่องที่ฉันเคยคิดว่าเป็นเพียงของกินธรรมดา ทันใดนั้น ทุกอย่างหยุดชะงัก หมอกดำหายไป ฉันลืมตา พบว่าตัวเองอยู่บนพื้นร้านสะดวกซื้อ ชาวอเมริกันยังหัวเราะเยาะเหมือนเดิม แต่ฉันรู้แล้วว่าพวกเขาไม่ได้หัวเราะธรรมดา บางอย่างในแกงกะหรี่ ได้เปลี่ยนร้านสะดวกซื้อให้เป็นโลกอีกมิติหนึ่ง และฉันยังไม่รู้ว่า มันจะปล่อยฉันออกมาอย่างปลอดภัยหรือไม่ ฉันหยิบกล่องแกงกะหรี่ที่เหลือ สัมผัสมันเบาๆ มันสั่นแรงเหมือนมีชีวิต เสียงกระซิบชัดเจนขึ้น เธอไม่ควรเปิดมันอีก ฉันก้มลงมองกล่อง และภาพซ้อนปรากฏขึ้น ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ร้านสะดวกซื้อ แต่เป็นภาพของโลกที่เต็มไปด้วยหมอกดำ ผู้คนที่เคยหัวเราะเยาะฉัน ถูกกลืนเข้าไปในหมอก สายตาของพวกเขาว่างเปล่า รอยยิ้มเย็นเยือกค้างอยู่บนใบหน้า ฉันสะดุ้ง และหมอกดำเริ่มคลุ้งเข้ามาอีกครั้ง หนาแน่นและเย็นเฉียบ ร่างกายฉันหนักขึ้น เหมือนถูกดูดเข้าไปในกล่องแกงกะหรี่ และทันใดนั้น ฉันรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในโลกอีกมิติ ที่ซึ่งไม่มีทางออก ที่ซึ่งเสียงหัวเราะเยาะกลายเป็นเสียงทรมาน และที่ซึ่งแกงกะหรี่ไทย ไม่ใช่เพียงอาหาร แต่เป็นประตูสู่ความมืดนิรันดร์ ฉันพยายามดิ้น แต่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ หมอกดำรัดแน่น ไอร้อนจากแกงกะหรี่แผ่เข้าปอด ทำให้ฉันหายใจไม่ออก และฉันเห็นร่างของเด็กผู้หญิง เธอยื่นมือเข้ามา รอยยิ้มเย็นยะเยือกยังคงปรากฏ ถ้าเธอเปิดมัน เธอจะไม่กลับมา ทุกสิ่งรอบตัวมืดสนิท เสียงหัวเราะและกรีดร้องดังขึ้นในหัว ฉันรู้สึกเหมือนตกลงไปในหลุมมืด แต่ในความมืดนั้น ฉันยังได้ยินเสียงกระซิบแผ่ว มันเป็นของกินหรือของคำสาป และฉันรู้ว่า ทุกอย่างที่ฉันเคยคิดว่าเป็นเพียงของกินธรรมดา ได้เปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล หมอกดำหนาแน่นรอบตัวฉัน ร่างกายหนักอึ้งเหมือนถูกก้อนหินกดทับ ทุกเสียงรอบตัวหายไปหมด เหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองเต้นกระหน่ำ และเสียงกระซิบเบาๆที่ดังอยู่ในหัว เธอไม่ควรเปิดมันอีก มันไม่ใช่ของกินธรรมดา ฉันพยายามขยับมือ แต่กล่องแกงกะหรี่ที่อยู่ในมือแน่นราวกับถูกแม่เหล็กดูด หมอกดำรัดร่างฉันแน่นขึ้น และทันใดนั้น ภาพร้านสะดวกซื้อที่ฉันเคยรู้จัก เริ่มละลายเป็นหมอก ผนัง ชั้นวาง เพดาน ทุกสิ่งบิดเบี้ยว กลายเป็นเงาดำล่องลอยอยู่รอบตัวฉัน เด็กผู้หญิงคนนั้นปรากฏต่อหน้าอีกครั้ง เธอยืนสงบ ผมดำยาวปลิวไหว ดวงตาว่างเปล่า รอยยิ้มเย็นยะเยือกปรากฏ แต่คราวนี้เสียงของเธอดังก้องในหัวฉัน ถ้าเธออยากรอดต้องเข้าใจมันก่อน ฉันกระพริบตา พยายามทำความเข้าใจ หมอกดำเริ่มพัดพาฉันไป ดึงฉันลอยขึ้นเหนือพื้น เหมือนฉันลอยอยู่กลางร้านสะดวกซื้อที่ไร้ขอบเขต และทันใดนั้น ฉันเห็นประตูมิดเปิดออก กล่องแกงกะหรี่ที่อยู่ในมือ เปล่งแสงสีทองอ่อนๆ หมอกดำรอบตัวเริ่มเคลื่อนไหว เหมือนมีชีวิต ฉันถูกดึงเข้าไป และภาพเปลี่ยนไปทันที ฉันอยู่ในโลกที่คล้ายร้านสะดวกซื้อ แต่ทุกอย่างบิดเบี้ยว แสงไฟสว่างพร่า ชั้นวางสูงกว่าปกติหลายเท่า และสินค้าบนชั้นวางเคลื่อนไหวเอง เหมือนมีชีวิต กล่องแกงกะหรี่ลอยอยู่เหนือชั้น รอให้ฉันเข้าใกล้ เด็กผู้หญิงปรากฏข้างๆ เธอยื่นมือมาหาฉัน นี่คือโลกของมัน เธอไม่ใช่ผู้มาเยือนธรรมดา ฉันพยายามถาม โลกของมันคืออะไร แต่เสียงฉันเบาเหมือนหายไป หมอกดำรอบตัวเริ่มกระซิบ นี่คือมิติของแกงกะหรี่ โลกที่รสชาติของมันสะกดทุกชีวิต ฉันมองไปรอบตัว ผู้คนที่เคยหัวเราะเยาะฉันในโลกจริง ปรากฏเป็นเงาดำลอยอยู่ ตาของพวกเขาว่างเปล่า รอยยิ้มเย็นเยือกค้างบนใบหน้า พวกเขาเคลื่อนที่เข้าหากัน แต่ไม่มีเสียง เหมือนถูกผูกไว้ด้วยพลังบางอย่าง ฉันหันไปมองกล่องแกงกะหรี่ มันเริ่มส่องแสงอ่อนๆ และฉันรู้สึกถึงความดึงดูด เหมือนมันต้องการให้ฉันเปิด แต่ฉันกลัว กลัวสิ่งที่จะตามมาหลังจากนั้น เด็กผู้หญิงยืนข้างฉัน ดวงตาว่างเปล่า แต่ดูเหมือนเธอเข้าใจฉัน ถ้าเธออยากรอดต้องเข้าใจมันก่อน ฉันถาม เข้าใจอะไร เธอยื่นมือไปที่กล่อง หมอกดำรอบตัวฉันขยับ และภาพของโลกทั้งใบเปลี่ยนไป ฉันเห็นเมืองทั้งเมือง เต็มไปด้วยหมอกดำ ผู้คนที่กินแกงกะหรี่ ถูกกลืนไปในหมอก ตาของพวกเขาว่างเปล่า รอยยิ้มเย็นเยือกค้างบนใบหน้า ฉันตระหนักว่า แกงกะหรี่ไทยที่ฉันถือ ไม่ใช่เพียงอาหาร แต่เป็นประตูสู่มิติที่สามารถควบคุมชีวิตคนได้ และทุกคนที่หัวเราะเยาะฉัน อาจเคยสัมผัสพลังของมันโดยไม่รู้ตัว หมอกดำล้อมรอบตัวฉันแน่นขึ้น ฉันรู้สึกถึงแรงดึงจากกล่อง เหมือนถูกดูดเข้าไป แต่เด็กผู้หญิงกระซิบบางอย่าง ต้องเลือกระหว่างชีวิตหรือความอยากรู้ ฉันหยุดชะงัก กล่องสั่นแรง และหมอกดำเริ่มบีบร่างฉันแน่น ฉันตัดสินใจ ฉันต้องเปิดมัน เพื่อเข้าใจ เพื่อเอาชีวิตรอด ฉันค่อยๆเปิดฝากล่อง แสงสีทองอ่อนๆส่องออกมา หมอกดำรอบตัวเริ่มกระจาย แต่ทันใดนั้น ภาพหลอนแสดงออกมาชัดเจน ผู้คนที่ถูกกลืนในมิติ กลับมามีรอยยิ้มธรรมชาติ แต่พวกเขากำลังร้องไห้ในใจ และฉันเห็นตัวเอง ลอยอยู่เหนือโลก ถูกดูดเข้ามาในพลังของแกงกะหรี่ เสียงหัวเราะที่เคยเยาะเย้ยกลับกลายเป็นเสียงทรมาน แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจ ทุกคนที่หัวเราะเยาะ พวกเขาเคยลองสัมผัสพลังของแกงกะหรี่ และเสียตัวตนไป กลายเป็นเงาว่างเปล่า ติดอยู่ในมิติของมัน เด็กผู้หญิงพูดอีกครั้ง ถ้าเธออยากรอดต้องเข้าใจมัน ไม่ใช่เพียงมอง แต่ต้องสัมผัส ฉันกลั้นใจ เอื้อมมือไปสัมผัสเนื้อแกงกะหรี่ในกล่อง ทันใดนั้น โลกทั้งโลกพลันเปลี่ยน หมอกดำกระจายออก แสงทองส่องทั่ว ฉันรู้สึกถึงพลัง พลังที่สามารถควบคุมมิติ และฉันเป็นผู้ถือกุญแจ กุญแจสู่มิติของแกงกะหรี่ไทย แต่ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องของผู้คนดังขึ้น พวกเขาถูกดึงเข้ามาใกล้ฉัน หมอกดำพยายามกลืนพลังจากฉัน และฉันรู้ว่า ถ้าฉันไม่เข้าใจวิธีใช้พลังนี้ ฉันเองก็จะถูกกลืนไปเหมือนพวกเขา ฉันหายใจลึก มองรอบตัว ตัดสินใจ ฉันจะเข้าใจ และจะไม่ให้มันทำร้ายใครอีก หมอกดำเริ่มถอย แสงทองจากแกงกะหรี่ส่องทั่ว ผู้คนที่เคยถูกกลืนมองฉัน ตาของพวกเขาเริ่มมีชีวิต รอยยิ้มไม่เย็นยะเยือกอีกต่อไป ฉันรู้แล้วว่า แกงกะหรี่ไทยนี้ ไม่ใช่เพียงอาหารขี้เกียจ แต่เป็นประตูสู่มิติที่สามารถเปลี่ยนชีวิตใครก็ได้ และฉันคือผู้ที่ต้องดูแลมัน เพื่อให้ไม่เกิดความสูญเสียอีก ฉันหายใจลึก จับกล่องแน่น รู้สึกถึงพลังอำนาจ แต่ก็รู้สึกถึงความรับผิดชอบ ฉันรู้แล้ว ชีวิตฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากที่ฉันเข้าใจพลังของแกงกะหรี่ไทย หมอกดำรอบตัวค่อยๆจางหาย แสงทองจากกล่องแกงกะหรี่ส่องสว่างอ่อนๆ อบอุ่นราวกับแสงเช้าของวันใหม่ ผู้คนที่เคยถูกกลืนในมิติ เริ่มกลับมามีชีวิต ดวงตาของพวกเขากลับมาเป็นปกติ รอยยิ้มเย็นเยือกค่อยๆจางไป แทนที่ด้วยรอยยิ้มธรรมชาติ บางคนสับสน บางคนยิ้มอย่างโล่งใจ แต่ทุกคนรู้สึกถึงความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น เด็กผู้หญิงคนนั้นปรากฏต่อหน้าอีกครั้ง เธอยืนสงบ ผมดำยาวปลิวไหวตามลม ดวงตาเธอเหมือนกำลังชื่นชม เธอทำได้ดี โลกทั้งสองยังคงอยู่สงบ ฉันพยักหน้า รู้สึกถึงความเหนื่อยล้าและความโล่งใจผสมกัน ฉันมองกล่องแกงกะหรี่ในมือ มันยังส่องแสงทองอ่อนๆ แต่ไม่รุนแรงเหมือนก่อน ฉันรู้สึกถึงพลัง และรู้ว่าฉันต้องเก็บมันไว้ด้วยความระมัดระวัง ไม่ใช่เพียงเพราะมันทรงพลัง แต่เพราะมันสามารถเปลี่ยนชีวิตใครก็ได้ ฉันก้าวออกจากมิติของแกงกะหรี่ กลับมาที่ร้านสะดวกซื้อในนิวยอร์ก ชาวอเมริกันรอบตัวหัวเราะเยาะเหมือนเดิม แต่ฉันไม่สนใจแล้ว ฉันรู้แล้วว่า โลกภายนอกกับมิติของแกงกะหรี่เชื่อมต่อกัน และฉันคือผู้ที่รักษาสมดุลระหว่างสองโลกนี้ กลิ่นแกงกะหรี่ยังคงลอยอยู่ แต่ตอนนี้ไม่ทำให้ฉันกลัว มันเป็นกลิ่นที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ความลึกลับ และความมหัศจรรย์ ฉันยิ้มให้กับกล่อง แล้วค่อยๆวางมันลงบนชั้นวาง พร้อมกับตัดสินใจว่า จะไม่ให้ใครเอาออกไปโดยไม่พร้อม โลกภายนอกยังคงหมุนต่อไป หัวเราะและเยาะเย้ย แต่ฉันรู้แล้วว่า บางครั้งสิ่งที่เรามองว่าแค่ของกินขี้เกียจอาจซ่อนพลังที่เราคาดไม่ถึง และชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเมื่อเราเข้าใจมันจริงๆ ฉันถอนหายใจ เดินออกจากร้าน แสงแดดอ่อนๆของนิวยอร์กสาดส่อง ลมหนาวพัดผ่าน และฉันรู้สึกสงบ โลกทั้งสองยังคงอยู่ ฉันยังคงเป็นเพียงคนธรรมดา แต่ความลับของแกงกะหรี่ไทย จะอยู่กับฉันตลอดไป และครั้งต่อไปที่ใครหัวเราะเยาะของกินขี้เกียจ ฉันก็จะยิ้มให้กับความลับที่พวกเขาไม่เคยรู้